ชัยโยชัยโยชัยโยฉันรวมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วลงใจถึงปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉันรวมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเรื่องใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่า ยิ้มให้ยามเช้าปีใหม่หน้าแล้งยำสันมุ่งมั่น ไว้ เล่งล่างความเศร้าตรมต่าง คมทำบุญเพิ่มความอุ่นบาปบุญด้วยบุญกุศลทุกคนจงแปลงปรีด้วยบุญกุศลทุกคนแปลงปรีชโยชโยชโย ฉลวมชโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเรื่องใจถึงปีใหม่เราก็ชัยโย พบวันใหม่ ปีใหม่ยิ้มสดใสเต็ม ที่ ต่างจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ร่วมมีความชื่นชมไม่มีคุณเครื่องใคร ต่างไป ลังล้มมุ่งมั่นสุขสมนิยมอวยพรกันมุ่งสุขสมนิยมอวยพรกันชัยโยชัยโยชัยโย ฉลวมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเลือกใจ ปีใหม่เราต้องชัยโย ขออายุ ยืนยงที่สมหวัง ปองมันสุดยุดของฉันฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไปไม่มีโลก มาผ่านเพจงไฟผ่านภัยอยู่มั่นใจสมปองด้วยไทยมุ่งสิ่งใดสมปองด้วยไทยปองชัยโยชัยโยชัยโยฉลวมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเรื่องใจถึงปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉลวมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเรื่องใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ อย่าฟ้าว ขอให้มีสุขกันทุก สุขูสุขคน สวัสดี สวัสดีไม่ได้ไม่ได้